วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า UMI UMI มีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่า fucoidan fucoidan มีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้สองทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไป fucoidan ช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจาก fucoidan คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้น fucoidan เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเองมันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จาก fucoidan เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของ fucoidan เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ fucoidan เองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย UMI เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนควรจะลองมันนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน